หากว่าไทยและกัมพูชามีการเปิดศึกใหญ่ จีนก็จะกลายเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ให้แก่กัมพูชา แต่ว่าในขณะที่อเมริกาก็จะมีการให้การสนับสนุนไทย เพราะว่าไทยกับสหรัฐก็ถือว่าเป็นพันธมิตรกันมาอย่างช้านาน อีกเรื่องหนึ่งจีนกับอเมริกานั้นก็ถือว่า ไม่ลงรอยกันอยู่แล้วครับ อเมริกาเนี่ยก็เดินเกมยุทธศาสตร์ในภูมิภาคตรงนี้ที่เรียกว่าอินโดและแปซิฟิก แต่ว่าในขณะที่จีนเนี่ยนะครับก็ต้องการเข้าไปกดดันนะฮะประเทศเพื่อนบ้านด้วยความเป็นมหาอำนาจ ต้องการให้ชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นต้องเป็นกลาง หรือไม่ก็เข้าข้างจีน แต่ไม่ต้องการให้ชาติใดชาติหนึ่งนั้นไปเข้าข้างในฝั่งของอเมริกา ยูเรเซียไทม์ได้มีการนำเสนอว่าจีน เคยมอบแรงสนับสนุนให้แก่กัมพูชาครับ ก็พบเห็นได้ว่าความช่วยเหลือที่มาจาก โครงสร้างพื้นฐาน ความมั่นคง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานำมาเสนอกันต่อนะครับ แต่สำหรับเรื่องราวที่เรามีการมาเสนอกันในวันนี้นะครับ ก็มาจากเพจ Around the World ฮะก็ได้มีการแปลข่าวที่เกี่ยวข้องกับสำนักข่าวต่างประเทศ นั่นก็คือ Eurasia Times Eurasia Times ได้มีการพูดถึงกรณีที่ไทยและกัมพูชาเนี่ยครับมีการเข้ามาปะทะกันเนี่ยเขาบอกว่าในอนาคตนะครับ ในแถบของอาเซียนนั้น ประเทศที่มีปัญหามากที่สุดนะครับก็คือไทยและกัมพูชา แล้วอาจจะกลายเป็นอีกพื้นที่หนึ่งครับสนามรบในเอเชีย ทีนี้สื่อรายนี้นะครับเขาก็ต้องการจะย้อนไปถึงนู่นฮะเมื่อหลายปีก่อน มันมีสงครามกันระหว่างอาเซอร์ไบจานกับอาร์เมเนีย ก็มีการเข้ามาปะทะกันเป็นเวลาอันสั้น หลังจากนั้นมาครับก็เกิดการปะทะกันครับในปีนี้ระหว่างอินเดียและปากีสถาน ซึ่งมองว่าก็เป็นคู่มวยฮะที่เอากันมาอย่างตลอดเวลา อินเดียกับปากีสถานเคยมีการปะทุกันมาก่อน เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา แล้วก็กลับมาปะทุกันอีกครั้ง ก็ถือว่านี่นะฮะคือการโหมกระพือความร้อนแรงที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นครับ สื่อยูเรเซียไทม์เนี่ยก็เลยมีการหยิบยกแหละนะครับ ระหว่าง ศึกไทย กับกัมพูชา ซึ่งเขาต้องการบ่งบอกว่าอย่างกัมพูชาเนี่ยนะครับก็มีมหามิตรอย่างจีน ส่วนไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นมหามิตรตามสนธิสัญญาในฝั่งของอเมริกา ยูเรเซียไทม์เนี่ยก็ได้มีการพูดถึงว่าเหตุการณ์การปะทะกันครับระหว่างไทยและกัมพูชานั้นถือว่า มีการปะทะกันบ่อยนะครับ แล้วก็เคยมีการปะทะกันหนักมาก ก็คือในปี 2008 ทำให้ทหารทั้งสองฝ่ายครับต้องดับไป ในเวลานั้นนะครับกัมพูชาเนี่ย หลังจากที่ฝ่ายไทยกับฝ่ายเขาเริ่มที่จะมีการปะทะกันขึ้นมาแล้ว เรื่องของข้อพิพาททางด้านดินแดน เหมือนกับทั้งคู่ฮะทั้งอินเดีย ปากีสถาน อาร์เมเนีย กับอาเซอร์ไบจันก็มีปัญหาครับเรื่องของข้อพิพาททางด้านดินแดน กัมพูชาก็มีปัญหาเรื่องของข้อพิพาททางด้านดินแดน แต่ว่ากัมพูชาครับหลังจากที่มาปะทะกับฝ่ายไทยแล้ว เขาได้นำเรื่องนี้ครับ ไปยื่นตรงต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ หรือที่เราเรียกว่าศาลโลกตรงนี้ฮะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับประเด็นล่าสุดนะครับที่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาก็บอกว่าจะนำประเด็นข้อพิพาทชายแดนไทยและกัมพูชาก็คือพื้นที่ปราสาทตาเหมือนโต๊ดตาเหมือนทม พื้นที่ปราสาทตาควายและสามเหลี่ยมมรกต ขึ้นตรงต่อศาลโลก ทีนี้ทางด้านของยูเรเซียไทม์นั้นก็ได้มีการสรุปฮะ เหตุการณ์ปะทะกันระหว่างทหารทั้งสองชาติในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ฐานกัมพูชานั้นรายหนึ่งครับต้องดับไป ในพื้นที่ที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกตฮะก็ถือว่าเป็นพื้นที่แบ่งเขตกันระหว่าง ไทย กัมพูชาและสปป.ลาว หลังจากที่มันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วครับ1วัน กระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาก็เดินเกมลุกฮะก็คือยื่นหนังสือ มาถึงสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ ขอให้ฝ่ายไทยนั้นมีการสืบสวนสาเหตุเรื่องนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วน แล้วก็ทันทีต่อเหตุการณ์ ส่วนทางด้านฮุนมาเน็ตนั้นก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ครับต่อศาลโลก ทางกัมพูชานั้นก็ได้มีการยื่นคำร้องออกมา และเขาก็อ้างว่าพื้นที่ข้อพิพาทดังกล่าวมันถูกปลุกปั่น จากกลุ่มสุดโต่งฮะ ที่มาจากทั้งสองประเทศ อาจจะนำไปสู่การปะทะกันก็ได้ เขาก็เลยอยากจะจบปัญหาเรื่องนี้ฮะ นั่นก็คือนำประเด็นข้อพิพาทนั้นไปขึ้นตรงต่อศาลโลก แต่ว่าในช่วงเวลานั้นกระทรวงการต่างประเทศไทยนั้นยังไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็น หรือว่าตอบคำถามกลับไป สำนักข่าว AFP นะครับก็พยายามที่จะหาคำตอบนะครับมายังฝ่ายไทย แต่ว่าฝ่ายไทยไม่ตอบ แต่ว่ามันแตกต่างจากฝ่ายกัมพูชาครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาตอบอย่างทันทีว่า ฝ่ายเขาถูกกระทำก่อนก็คือทหารไทยนี่แหละมีการเข้ามาเปิดเขาก่อน ในขณะที่ฝ่ายไทยเคยให้เหตุผลมาก่อนว่าทหารเรานั้นโดนเปิดฉากมาก่อนฮะเราเนี่ยจึงมีมาตรการตอบโต้กลับไปยังฝั่งนู้นซึ่งทางด้านยูเรเซียไทม์ก็ได้มีการระบุว่ากัมพูชาและไทยนั้นมีเหตุกระทบกระทั่งกันมาครับช้านานและโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดน ที่มีความยาวกว่า 800 กิโลเมตรซึ่งแนวเขตส่วนใหญ่มันเกิดปัญหาขึ้นมาอย่างทันทีนะครับหลังจากที่ฝรั่งเศสนั้นมีการเข้ามายึดครอง สื่อมวลชนรายนี้นะครับก็ให้ความสนใจและสำหรับเหตุการณ์ปะทะกันครับระหว่างทั้งสองชาติเขาก็ได้มีการให้เหตุผลว่า หากว่าไทยและกัมพูชามีการเปิดศึกใหญ่จีนก็จะกลายเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ให้แก่กัมพูชา แต่ว่าในขณะที่อเมริกาก็จะมีการให้การสนับสนุนไทย เพราะว่าไทยกับสหรัฐก็ถือว่าเป็นพันธมิตรกันมาอย่างช้านาน อีกเรื่องหนึ่งจีนกับอเมริกานั้นก็ถือว่า ไม่ลงรอยกันอยู่แล้วครับ อเมริกาเนี่ยก็เดินเกมยุทธศาสตร์ในภูมิภาคตรงนี้ที่เรียกว่าอินโดและแปซิฟิก แต่ว่าในขณะที่จีนเนี่ยนะครับก็ต้องการเข้าไปกดดันนะฮะประเทศเพื่อนบ้านด้วยความเป็นมหาอำนาจ ต้องการให้ชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นต้องเป็นกลาง หรือไม่ก็เข้าข้างจีน แต่ไม่ต้องการให้ชาติใดชาติหนึ่งนั้นไปเข้าข้างในฝั่งของอเมริกา ยูเรเซียไทม์ได้มีการนำเสนอว่า จีน เคยมอบแรงสนับสนุนให้แก่กัมพูชาครับ ก็พบเห็นได้ว่าความช่วยเหลือที่มาจาก โครงสร้างพื้นฐาน ความมั่นคง หรือแม้แต่ระบบการปกครองจีนเป็นผู้หนุนหลังอยู่ แล้วก็บอกด้วยว่าอิทธิพลทางทหารของจีนนั้นอาจจะมีการเข้ามาเกื้อหนุนกัมพูชาก็ได้ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นมหามิตรกับไทยมานานและ สหรัฐในฐานะที่เป็นมหามิตรอย่างเป็นทางการครับ ก็คิดว่าในเรื่องนี้ครับเขาก็คงต้อง ให้การช่วยเหลือในฝั่งไทยอย่างแน่นอน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งกัมพูชานั้นก็มีแนวโน้มครับที่จะเข้าหาจีนอย่างมาก เพื่อต้องการมาถ่วงดุลนะฮะเวียดนามและก็ไทย เพราะกัมพูชาก็รู้ว่าทุกวันนี้ฮะเขาก็มีปัญหาละเรื่องของข้อพิพาทดินแดนกับทั้งเวียดนามแล้วก็ในฝั่งไทย แต่ว่าในขณะที่ไทยนะก็ยังคงมีแนวทางที่มารักษาความสัมพันธ์ที่มันสมดุลกันนะครับ ระหว่างสหรัฐและจีน ก็คือคบค้าสมาคมนะครับด้วยกันทั้งสองฝ่าย